ดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เซอร์ไพรส์จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มีอะไรเซอร์ไพรส์กับ YouTube ทุก นะนะ นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าคืออะไร
เดี๋ยวเราก็จะมา
นี่นะคะ เอฟซี
เนี่ย
โอ้โห
คุณผู้ใหญ่ใจดี
โอ้โห
คุณแม่
อะไร
โอ้โหโอ้โห
เพชรสมรชัย
อะไรอะไรอะไร
โอ้ยเฮ้ย
พร
เสือวิ่งทำไมเสือ
อะไรวิ่งอะไร
สมร
หาข่าวดี
โอ้โห
เกิดอะไร
เฮ้ย
วิ่ง
ขึ้น
อ้าวเลยเหรอ
ทำไม
อยู่ตรงนี้บ่
โอ้ย เฮ้ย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 
โอ้ย
กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคึกคักกันหน้าร้านอีกแล้วเดี๋ยวเรา
ถึงกับตะลึง
ไปดูกันว่าทำไมอะไรเยอะ
ตาตื่นใจ
ไป
ทำไมหน้าร้าน
เฮ้ยทำไมหล่ออ่ะ
ย่า
ค่ะ
ย่า
มาดู
ย่า
ทำไมหล่อกว่าเดิมเนี่ย
ไปเราไปวิ่งย่า
อ๋อตัดผมใหม่
โอ
ดูย่าวิ่งดูย่าขำ
้ เอาวิ่ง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 
เดี๋ยว เดี๋ยว
หมูเจ้าวิ่งพุ่นคอยมาวิ่งทางพี่เด้อคอยนะมาวิ่งทางพี่เด้อ
เดี๋ยว มา ปู ปู
โอ้ยเนาะ
โอ
เล่นให้เมื่อยอีกเลยดิ
โอ้
้
เอาวิ่งไปดาไปดาไปวิ่งหนู
เหนื่อย
วิ่งมาแล้ว
โอ้ยเดือ
เมื่อยแล้ว
วิ่งมาแล้ว
มา
มาล่าย่าจนเหนื่อย
มาเหอะ
หัวเราะเหนื่อยเลยคุณผู้ชม
มาเธอเหนื่อยแล้ว
เจ็บหมดเออ
ท่านผู้ชม
อ่ะ ยังไงข่าวดีอะไรกองเต็ม
อะไร โอ้
โอ
โต๊ะเลย
ย
้
โอ
ย่ามาย่า
อยู่กับช่องอนุวัฒน์สี
้
โอ้ยค่อย
Channel นะคะ
บาส
ค่อยละดีค่อยเลย
แถลงการแถลงการ
แถลงการเอาแถลงดู
แถลงมายืน
อะไร
โอ้ยน้ำตาแตกน้ำตา
ยืน
เต็มร้าน
แตก
โอ้น้ำตาแทบไหลเลย
เต็มหน้าร้านอีกแล้ว
น้ำตาไหล
น้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหล
น้ำตาไหลเลยซาบซึ้งมากเลยตอนเนี้ย
ซาบซึ้งมากเลย
ในน้ำใจ
ฮะไปรวม
กับผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีนะ
ตัว ไปรวมตัวเพื่อรับข่าวดีพร้อมกัน
ค่ะ
ม
ใช่
สวัสดีค่ะอ่าปุ๊มา
า
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เดี๋ยวเราค่อย
เออ
เออเอาน้ำลง
เออมันจะ
ไม่บัง
อ่ะขอคุณผู้ชมเสียดูห้านาทีนะขอก่อนอ้อนอ้อนอ้อน
ขอพี่แอนซูมไหมซูมไหม
ขอให้เอฟซีทุกท่าน
เอาอีกจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อย่าอย่าเพิ่งอย่าอย่าอย่า
โอเค
ช่วยดูช่วยดูพูดก่อน
ไอ้ผู้มา
เอาปูมา ปูมาเร็วเราเราจะเปิดเราจะเปิด
เอาเสียงเสียงบอก คืออันนี้แท้เอาจะเอามุมนี้บอก
ส่งได้วะ
เออ
มัน
เออไม่ซ้ำกันไงก็
มันบ่เห็นมัน
อ้าว
ดีแล้ว
อ้าว
มามามา
โอเคเอา หนึ่งสองสาม
มามา
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้เรามีข่าวดีจาก
ครับ
เอฟ ซี จากอเมริกา
ครับผม
แล้วก็ <laughs> คุณพี่เพชรสมรชัยพรแล้วก็เพื่อนสำราญชัยเดช
ครับ ครับ
นะคะที่โทรมาหาป้าดาเมื่อเช้า
ค่ะ
บอกว่าไปรับของที่ร้านเสียบอยเลยนะคะพอดีเพื่อนให้เป็นงบนะคะ
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยใช่ไหมป้า
ครับ
ใช่ค่ะ
ดาหนึ่งพันเจ็ดร้อยแล้วก็เลย
ค่ะ พันเจ็ดร้อย
เราก็เลยเลือกเอาที่ร้านเลือกเขามา
ไปเลือกของมา
ค่ะ
เลือกของมา
แล้วก็มาแบ่งสรรปันส่วนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ว่าใครครอบครัวไหนขาดอะไรก็เอาอันนั้น
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณ
เสือพูดหน่อยเสือพูดด้วย
อาเสือพูด
เออ
ขอบคุณ ที่ช่วยดูห้านาทีอันนี้สำคัญมากเลยนะ
ก็ให้เอฟซีดูให้
ดูคลิปไหนก็แล้วแต่เนาะอย่างตามมาขอสักห้านาทีนะฮะ
ค่ะดู
ค่ะ
จะได้มี
ยาวๆให้หน่อย
รายได้สักนิดหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมนะครับ
ถือว่าช่วยสวที่นา
ครับ
ช่วยช่องยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่นา
อืม ค่ะอ่ะแม่ดา
ครับผม
ก็แม่ดาก็ ดีใจพูดอะไรไม่ออกแล้วค่ะได้แต่ขอบคุณแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีสุขไม่เจ็บไม่จน นะคะ
อ่าป้าไทยบ้าน
มาที่บ้านก็ขอบคุณคุณพี่เพชรสมรแล้วก็คุณพี่อะไร
สำราญ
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 สำราญด้วยนะคะที่ให้สิ่งดีๆ
สำราญ ที่โคกหนองนาของเรา
กับ YouTube นะ
อ่าน้องปุ๊น้องสุดท้อง
ก็ขอบคุณนะคะ แม่เพชรสมรนะคะ ที่มอบสิ่งดีๆให้เสมอเ
ค่ะ
ค่ะ
ลย
ก็เหลือลูกมืดค่ะ ลูกมืดไม่มาแต่
อ่า อันนี้ อันนี้ อัน
อ๋อ
ก็ให้
นี้ของบ่าวมืดมีอยู่เด้อ
ก็ของบ่าวมืด
นี่ไง
จ้า
อ๋อ
ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ปะได้ทีมบ่าวมืด
บ่าวมืดมี
เขาอาหาร
เด้อก็ยัง
<laughs>
มีมา
สี่
ญี่ปุ่น
ม่าก็มีขนมด้วยนะคะให้บ่าวมืด
นี่เขาชอบกินขนม
สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนใจไหนปลอดภัยไร้กังวลขอให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าใครขอให้เฮงๆตลอดปีตลอดไปด้วยเธอ
ส
ส
สาธุ
าธุ
าธุ
สาธ
เอา
ุ
ค่ะก็ขอให้ปู่รักษาเทวดาคุ้มครอง
เออ เออ เนาะ
ครับ
ทั้งสองท่านเลย
สาสาสาเหตุที่ทำไมทุกคนเอา
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละบ้าน
อืม
ไม่เหมือน
ขาด
ค่ะ
กัน
ขาด
ต่างกัน
อย่างไอแลนขาดน้ำ
อ่า
เออ แล้วก็ขาดน้ำยา น้ำยาปรับผ้านุ่ม
อืม
อ่า
ขาดแป๊บ
ครับ
แล้วก็ขาดขนม
ตัดขนม
อืม
ขาดน้ำมัน
เฮ้ยโตแล้วมันต้องกิน
ลูก
ลูกกิน
กินด้วยกันกับแม่
แล้วบ้านอันนี้บ้านไหนนี่ทำไมน้ำมันตั้งสี่ขวดเนี่ยบ้านไหนเนี่ย
โนโนโนคนโนนะเอา
บ้านยาชี
บ้านยาชี
เอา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 อะไรนะ
อ๋อ
อ้าว
ไม่แบ่งให้ผู้มั่ง
เออ
แอน
เออ
มา
อาก็แบ่ง
เออ
หยิบไปหยิบไป
กันแบ่งกับปู
แบ่งกันนี่แหละ
คือคือย่าเอา
อืม
เออแบ่งกับปู
มาแบ่งให้กับปู
อืม
อืม
แบ่งกับปู
เออ แล้ว แล้วบ้านบ้านท้ายครัวนะ
ไอ้
ลุง
เอาอะไร
ขวดนี่
ช่างน่ะ จะให้ทอดกล้วย
คือเอาน้ำมันสองขวด
ครับ
อ่า
ทอดกล้วย
แล้วก็ หมู
เออหมู
อ่า
เอ่อ กับเสือนะคะจ้ะก็คือได้ทุกคนเนาะ เพราะว่า
ได้ทุกคน
เพราะว่าบางทีได้หมูมาแล้วก็ขาดซอสหอย ขาดซอส
อ่าจ้า
ครับ
บางคนก็อยากทำเมนูก็ใส่กะทิ
นี่ของหนูตัวนี้
อืม
เออ ก็มีกะทิ
ตัวนี้เหรอ
ของหนูเอาน้ำมันใส่ก็ครบแล้ว
นะคะเออ นะคะ นี่แหละถึงบอกว่า
นี่เหรอ
หลากหลายเงี้ยดีค่ะนะโอ้
เออนะ
ว้าว
ยโอ้โหอ่ะ
กะทิด้วยเหรอ
อ๋อของน้อง
ใช่กะทิ
อ่า
ปูกะทิด้วย
ค่ะโอเคเนาะ
ครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็
เอาเดี๋ยว
อ๋อ
ไม่
เดี๋ยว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 
ยัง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 
หมูอะ
มีอะไรมาเปิด
มีอะไรอ่ะเปิดมาเปิดมาเปิดไม่
อันนั้นเปิดไม่ได้
ฮะ
ได้
มันเป็นรัง
เอาก็นี่ไงบังนี่ไง
ไม่เปิดให้โน่นแล้วก็ออกมา
ไม่เอาอันนี้บังเอาอันนี้
เออ
เออก็บัง
บัง
เออสอน
ไง
บังบังบัง
เอาสอนสูงสอนสูง
ไอ้นี่ปุ๊บไม่ได้เอาเหรอ
สอนสูงสอนสูง
ก็นี่ไง
ไหน
เออ
เออ
เอ๊
เอามีดมา
เออก็ของหนูไงนี่
วันนี้
โอ้
มีข่าวดีของป้าดาอีก
มีข่าวดีค่อยบอกแล้ว
พอดีว่ามันเป็นรัง มันเป็นรัง L นะฮะมันเป็นรัง
เฮ้ย
ไม่ไม่
L ต้องบังเอาไว้นะฮะ
ต้องบังเอาไว้นะคะทุกคน
แต่เวลาเวลาเราปาดก็ก็ค่อยเอาออกมาก็ได้
เมื่อวานนี้นะเสือ ค่อยไปหาปูหาปลาที่นาค่อยเจองู
เออ เราขอบังไว้ก่อนนะ เอฟ ซีเพราะว่ามันถ่ายไม่ได้เราขอบังตรงนี้ไว้ก่อน
ค่อยก็เลยบอกว่าจะมีโชค โอ้ยก็มีโชคจริง ๆ เนาะ
ครับ
เอออ่ะมาลุ้นกันว่าข้างใน
นี่แหละโชคจากผู้ใหญ่ใจดี
ไหนละมีดเอามีดมา
ข้างในมันคืออะไร
ข้างในมันคือ
ปาด
ข้างในมันคืออะไร
อะไร มาลุ้นลุ้นกัน ไหน ไม่มีมีดเลย
เออ เราก็ภายในแปดนาทีเลยคลิปนี้นะทุกคนไม่ต้อง
อ่ะ นะฮะ
ไม่มีมีด
ไปไหนนะอยู่
ก็
เลยไม่มีมีดเลย
ตรงนี้แหละ
คาดว่าจะแกะ
เอามีดมีด
แกะเสร็จก็แปดนาทีพอดีนะครับ
เอามีดมาปาดก่อน
ใช่เพราะว่า
จ้า
ผมนะ
เราเอาแปดนาทีฮะตอนนี้
เอฟ ซีก็อย่าเพิ่งไปไหนนะคะมาลุ้นกันก่อนนะคะ
จะเอา คนละถุงละถุง
เราก็จกไส้ขึ้นมา
ว่าผู้ใหญ่ใจดี
เออ
ส่งอะไรมาให้เนา
อันนี้คนละถุงบอก
ได้ห
ะ
อันนี้เบ้ดีวะ
ยิบไป
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เบ้อันนี้
เออ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ก็ได้บอก
เพื่อนๆเอาเลย เพราะว่าของคอยเอาแล้ว
แต่หนูก็จะกินสีเขียว
อันนี้ก็เอาให้ ไอ้ลูกเทวดาของย่าที่ค่ะ
เออให้นาเดียอันนึงก็ได้ให้ขนม
ตัวใดของแม่ดา
เออ
ลุ้นลุ้นคืออะไรข้างใน
เดี๋ยวรถดั้งเดิม
ลุ้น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 ติ๊กตอกติ๊กตอกอ้าวคุณอะไรส่งมายังไม่ได้อ่านเลย
ไปเลย พอแล้ว
เอ้ย
อ่านก่อน
คุณมันธนารัตนพานิช
เ
ครับ
ค่ะจากอ่างทอง
ออ ขอบคุณนะคะ
อ่างทอง
ค่ะ
เดี๋ยว
แต่เราไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร
มาคุยกันมาดูก่อนนะ
มาดูมาดูกันว่าคืออะไร
โอ้โหรู้สึกว่าจะแกะนานมากเลย
โอ้ยโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
นาทีก่อนก่อน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เราค่อยเซอร์ไพรส์ของ
เอ้าแกะไม่ได้เลย
มันเลิบลับบอเดี๋ยวนี้
ปาดเลย
เออ
ปาดสิ
ปาดตรงกลาง
ปาดเลยปาดเลย
ปาดตรงกลางเลย
ปาดเลย
เหรอ
อืม
นี่
ไม่ต้องกลัวมันไม่เจ็บ
ปล่อยก็กลัว
ถือมีดนะน่ากลัวมากเลย
มันมีรายชื่ออยู่ข้างในเฮ้ย
พอไม่กล้าอยู่ใกล้เลยถือมีดเนี่ย
เอา มีรายชื่อมีรายชื่อ
มีรายชื่อ
จำปา จำปี
น่าจะไม่ใช่นะ
เอาเหรอ
อุ้ย
โอ้ย
จะรู้ก้าว
เอา
มีจดหมายน้อยด้วย
เดียวนะ
เอามี
อ่านจดหมาย
เออ
จดหมาย
น้อย
มีจดหมายน้อยด้วย
เออดูจดหมาย
จดหมายน้อย
อันนี้ของใครนี่
จดหมาย
หาจดหมายน้อย
ของใครของใครจดหมายน้อยนี่ดูสิ
อ่านจดหมายน้อย
ของแอนใส่ได้
เฮ้ย
จะส่งมาให้อีกลองดูก่อน
เฮ้ยขอลองดู
นอกนั้น
ไซส์
ของป้าดา
อืม
นี่นอกนั้นของป้าดา
คือมันเป็นไซส์ว่าถ้าไซส์นี้แอนส่งใส่ได้เขาก็จะส่งมาให้เพิ่ม
เอาใส่
โอ้
มีอะไรสิ
โซ่
โอ
ใส่เสื้อน้อนบ่
โอ้ยเหมือนสัญญาชีเลย เอฟ
ใส่ลองดูใส่ลองดู
ใส่ได้
เดี๋ยวอ่ะอ่ะ
อ่าใส่ดู
เออ
ใส่ดูใส่ดู
ใส่ได้อยู่แล้ว
เออ
ไอ้ดาใส่เลย
อันนี้ตัวที่หนึ่ง
อ่าแม่ดา
เอาไม่ได้ต้นน้อยนะ
แม่ดาตัวน้อย
อันนี้ตัวที่หนึ่ง
เออไม่ได้ตัวเล็กใส่ได้นั่น
อันนี้นาเดียหรือเปล่า
ตัวน้อย น่าจะเป็นนาเดีย
เออ
ไม่ได้ก็ใส่ได้
อ่า
อืม
แต่ว่ายุงอะตอนนี้ยุงเยอะจังเลย
โอ้โหนี่สวยนะสีเหลืองนะเสือ
โอ
เอ้
อืม
ใส่ได้ใส่ได้
อ
อ่ะโอเค
มาโอ้
ได้ยัง
อ่ะ
อันนี้
ได้แล้วบอก
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนตัวที่สองก่อน
ยังยัง
เอ
ยัง
อันนี้ไม่
อ
ได้หก
ถึงเหรอ
สวยสวย
ยัง
ได้หก
สวย
ได้หก
เอง
อันนี้ตัวที่สองนะคะอุ้ยตัวนี้สวย
ตัวนี้ก็สวยนะ
นี่เออ
ตัว
โอ
พี่แอนพอดี้
ที่สองนะคะ
นี่ไงเสื้อไป
เต็ม
เอ
วัด
เออ
เอ
อ
ออุ้ย
เนี่ย
ให้ยายให้
อุ้ย
เห็นแบบนี้แล้วนึกถึงคุณยาย
ยาย
อืม
เอ
เออโอ้
อ
ให้ยาย
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
เออไปให้คุณยาย
ยายใส่
เดี๋ยวให้ป้าดาดูแต่ละตัวละตัว
สวยนะเนี่ยสวย
สวยสวย
ไปก่อนนะเพราะว่ายัง
อุ้ยคุณยายได้แล้ว
อันนี้กินได้เลยใช่ไหมตอนนี้หิวแล้วเนี่ย
กินได้เลย
เลย
ดูอีกดูอีกดูอีกอุ้ยสวยนะสวยสว้ย
โอ ย
โอ้โห
โอ้เหมาะกับป้าดาเลย
เหมาะกับไปดาเลยนะเนี่ย
แม่ดาไปวัด
อืม
ชื่อสมูปูเดี๋ยวสมูหดนะป้า
เด้ได้ละ
ได้แล้วบอ
เออ
เออ มันจะเหมือนไหมย่า
เหมือน
เหมือนย่าชีหรือเปล่า
โอ้โห
สวยมาก
โอ้
เอ้ยตัวนี้สวยไหมล่ะตัวนี้
สวย
เอ
สวย
นี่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 
อสวย
ไปวัดเออไปวัด
นี่
ตัวนี้สวย
โอ้โหไป
เออ
โอ
วัดพอดีเลย้
อืมชุดไปวัด
โอ้
เหมือนชุดลำสีขาวเลยเฮ้ย
เซอร์ไพรส์อีก
อะไร
โอ
อืม
โอ้
้
แกชอบใส่
ตุ้มหู
อืม
ป้าดาชอบใส่กำไลตุ้มหูเนี่ยป้าดาชอบใส่
กำเพชรกำไรกำพลอย
อืมอ่าอ่า
มาก
เอ
โอ
เออ
อย่าเอาไหมนี่พอ้ดีย่าแล้วนะนี่
ย
บอเอาโลดเจ้านะเอาโลดเออเอาเลยเจ้าอันนี้เออเจ้าเอาเลย
อ่ะโอเคนะฮะขอบคุณทุกทุกทุก
ไม่มันตัวใหญ่แล้วตัวนี้
เสือเสือตึงยังเสือตึงยัง
ท่านที่รับชมนะครับ สิบแล้ว
เอาเลยเจ้า
โอ้โห
โอ้โหนะบอ
เอาโลดเอาโลดไม่เป็นเลยดอก
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งมาคุณมัทนาและก็คุณแม่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบ
ค่ะ
เพชรสมร คุณแม่สำราญด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก ๆนะค
ขอบคุณนะค
ค่ะขอให้สุขภา
ะ
ะ
พร่างกายแข็งแรงเจริญเจริญร่ำรวยร่ำรวย้ค่ะ
โอ สวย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 
โอ้ย
สวยมาก
ร่ำรวย
สวยมากขอให้
เพราะว่ามันเป็น
ร่ำรวย
รวยขอให้รวยเด้
เสื้อผ้ามีแต่ตัวดีๆทั้งหมด
อืม
อ
เลยเขาเอาให้นะ